มดอยากฝากนะคะไปถึงคนที่สาวอวบหรือว่าใครใดๆก็ตามนะคะที่เป็นแบ๊วหรือว่าเป็นสาวแบ๊วนะคะสาวหวานสาวแซ่บอะไรเงี้ยคืออยากบอกว่าคนเราอะค่ะมีหลายเวอร์ชันสำหรับมดเองอะคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นสาวแบ๊วเป็นสาวหวานอะไรเงี้ยแต่ว่ามดเองก็มีแบบมุมอื่นๆด้วยนะคะอยากให้ present ออกมาอยากให้กล้าแสดงออกตัวตนของตัวเองมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะน้องคิม
คิมอยากจะฝากถึงเด็กๆที่กำลังจะเติบโตสาวอวบหรือว่าสาวไม่อวบสาวๆทุกคนนะคะ ว่า ลุกขึ้นมาสนุกกับการแต่งตัวกันค่ะ เสื้อผ้าสมัยนี้มีหลายแนวหลายแฟชั่นมาก ถ้าได้ลองแต่งครั้งหนึ่งแล้วคือจะติดใจมากแล้วก็จะสนุกกับเรามากค่ะ
<laughs> เชิญค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะถึงทุกๆคนเลยทุกคนที่อยู่ในยุคนี้จะบอกว่าการที่จะเปลี่ยน mindset อะไรเนี่ยมันเป็นการใช้เวลาแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเรากำลังไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
อืม
ถ้างั้นเด็กๆหรือผู้ปกครองกำลังดูอยู่อยากให้กำลังใจเด็กอย่าไปกดดันเขาเลยให้เขาโตมาในแบบที่เขาชอบแล้วก็เป็นเขาดีกว่าแล้วก็ให้เด็กๆนั้นเติบโตมาด้วยความมั่นใจ
อืม อืม
self love นะคะทุกคน
ค่ะ
ใช่อยากจะบอกอย่างนี้เลย
ค่ะน้องแพร
ค่ะของแพรเองก็คืออยากฝากถึงทุกคนเลยที่กำลังแบบมีความกลัว กลัวที่แบบว่าไม่กล้าปลดล็อกตัวเองทั้งแบบว่าคนที่อวบหรือไม่อวบ หรือคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในบรรทัดฐานอะไรก็ไม่รู้ที่ใครก็ไม่รู้มาสร้างแบบกรอบนี้ให้เราว่านี่คือสวยนะคะ
อืม อืม
อย่างแพรเองอย่างเงี้ยก็เคยมาหมดแล้ว เคยแบบเป็นแบบพวกคุณที่ส่องกระจกแล้วร้องไห้หรืออะไรอย่างนี้แพรอยากจะบอกว่าการที่เราลุกขึ้นมาเช็ดน้ำตาซะลุกขึ้นมาแต่งตัวแล้วก็เป็น
อืม อืม
best version ของเราอ่ะมันดีที่สุดแล้ว อย่างแพรเองคือเคยทั้งน้ำหนักเกือบ100น้ำหนัก40หรือน้ำหนัก70ก็คือเราอยู่น้ำหนักไหนเราให้เป็น best version ของเราในน้ำหนักนั้นในตอนณเวลานั้นแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สุดท้ายจริงๆให้มดเป็นตัวแทนของวงนะคะ
ค่ะ
เราจะไปต่อถึงไหน ความฝันของวงเรา หรือว่าเป้าหมายต่อไปจะทำอย่างไร รวมทั้งสิ่งที่อยากจะบอกไปยังแฟนๆที่ติดตามเราค่ะ
ได้ค่ะก็มดนะคะฝากด้วยนะคะวง NOTYPE นะคะเราอยากแบบมีความฝันนะคะอยากเห็นทะเลไฟทะเลแฟดก็พา
<laughs>
อยากให้พาพวกเรานะคะไปถึงตรงนั้นด้วยค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะ
ทะเลไฟหมายถึงอยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแฟนๆเต็มไปห่มดเลย
ใช่ ใช
แล้วก็เอามือถือขึ้นมา หรือว่ามี
ใช่ค่ะ
ไฟอะไรต่างๆไปเชียร์กันอย่างนี้
ใช่
สักวันหนึ่ง
ใช่เลย อยากมีค่ะพาเราไปด้วยนะ
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ น้องมด น้องคิม น้องพลอย แล้วก็น้องแพรค่ะ ซึ่งมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทุกๆคนในวันนี้นะคะ ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ชื่นใจว่าคนรุ่นใหม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะแหวกกฎที่ไม่รู้ว่าใครมาตั้งไว้ กฎความงามที่เรียกว่า beauty standard ไม่รู้ว่าใคร และบางคนก็ไม่ได้มีความจำเป็นหรือมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลย แต่ว่าต้องมาคอยบงการคนอื่นว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ ผู้หญิงต้องสวยอย่างนั้นต้องผอมอย่างนี้นะคะ น้องๆ4คนลุกขึ้นมาทำให้เห็นแล้วว่ามั่นใจแล้วก็มีความสุขในแบบของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรูปร่างอย่างไร แต่ขอให้เป็นคนดีคนน่ารัก แล้วก็แสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่เหมือนกับ NOTYPE ในวันนี้